โอเคก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยหนูๆทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีซีขาทูนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพราะว่าช่องเราแจกเพชรนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์อยู่ดีคอมเมนต์ชื่อเฟซนะครับผมโอเค วิธีวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการรับเพชรฟรีๆนะครับผมยกเซิร์ฟนะครับผมนะโอเค เข้าขั้นตอนแรกให้เราโหลดแอปตัวนี้มานะครับผม แอป ICLEAN นะครับพิมพ์ไปนะครับผมประเทศเราจะไม่มีรูปเพชรข้างๆแบบนี้นะครับผม ให้ทุกคนทำตามพี่นะครับสำหรับประเทศเราเท่านั้นนะครับผมให้ทำแบบนี้นะครับผมนะประเทศอื่นไม่แนะนำไม่รู้นะครับผมให้ทุกคนโหลด VPN Thailand มาแล้วก็โหลด Open VPN from Android นะครับโหลดมาเชื่อมต่อ VPN ให้เรียบร้อยแล้วก็มาล้างข้อมูล Play Store นะครับผมแล้วก็ลบโหลดใหม่แล้วก็ เข้ามาในแอปนะครับผมเข้ามาในแอปนะครับ เข้ามาในแอปแล้วก็กดสแกนไปครั้งหนึ่งสแกนแล้วให้เราออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหโฆษณาเกิด เราล้างเสร็จให้เราออกมามันก็เราก็จะเจอรูปเพชรแบบนี้นะกดเข้าไปนะครับผม นะครับ กดเข้ามานะครับผมให้เรา กด ให้เราเก็บได้3ชุดนะครับผม3ชุดเราก็จะได้รับ1รางวัลนะครับผมมาเดี๋ยวเราขอเล่นก่อนแป๊บนึงครับล้างขยะ1ครั้งนะครับผม
ของแปลกจาก Shopee กับที่วางมือถือขณะชาร์จ
เดี๋ยวเราล้างเสร็จแล้วเราก็ ไป รับ เราก็จะไปแจกเพชรกันไปสุ่มรางวัลให้ กันนะ ตัวนี้ก็โอ้ถูกซ้ำอีกแล้วครับถูกซ้ำอีกแล้วโอ้โหผมเก็บได้1ชุดแล้วนะครับผมเหลืออีก2ชุดนะครับผมมาทำกิจกรรมตรงนี้ให้ได้นะครับวันละครั้งนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมโอเคไปแจกเพชรกันเลยนะครับผมนะทำตามนี้นะครับประเทศเราได้ 100% เลยนะครับผมไม่พี่ไม่ได้โกหกนะครับผมนะโอเค ไปดูกันนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในคลิปนี้นะครับไป มาทุกคนมาหมุนครั้งหนึ่งใครจะได้ กดไลค์คลิปนี้กดไลค์ดีครับกดไป ทุกคนได้รับบัตรเปลี่ยน ไล่รับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมฟรีๆเลยนะครับผมนะถ้าน้องแชร์ถ้าคนนั้นแชร์คนนั้นก็จะได้นะครับไปสุ่มกันสุ่มคอมเมนต์ไป มาทุกคนเรามาสุ่มคอมเมนต์ไป ปั๊บ กี่คอมเมนต์12คอมเมนต์ครับไป คนหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ครับ คนที่สองคลิปหน้าแจกไหมครับไม่ได้ครับไม่แจกครับแจกแอดมานะ แอดได้เลยครับนี่ดูนะ คนนี้นะครับผม ได้นะครับผมบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมถ้าหากน้องแชร์น้องก็จะได้รับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมไปเราเข้าไปดูในเฟซของเขานะครับขออนุญาตที่เอาเฟซออกช่องนะครับผม ก็ประทานโทษด้วยนะครับผมถ้าเสียหายอะไรก็คอมเมนต์นะครับไปดูกันว่าน้องจะแชร์หรือเปล่านะครับ ทุกคนเราเข้ามาดูนะครับว่าน้องจะแชร์หรือเปล่านะครับไป น้องจะแชร์ไหมครับ น้องจะอ้าว ไม่ได้แชร์นะครับผมนะก็ ไม่ได้นะครับผมไม่ได้แชร์ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่แอด พี่ส่งข้อความ ไม่ ไปครับบ๊ายบาย สำหรับประเทศเราก็ทำแบบนี้นะครับผมไม่ต้องเสียใจว่าจะไม่ได้นะครับทำตามพี่ได้ 100% นะครับผมสำหรับประเทศเรานะครับไลฟ์ฟรีๆสำหรับประเทศเราใครที่ทำไม่ได้นะครับผมทำตามพี่นะครับผมได้ 100% นะครับผมทำตามพี่โหลด VPN แล้วก็โหลด Open VPN มาแล้วก็ ต่อ VPN ล้างข้อมูล Play Store แล้วเข้าไปโหลดใหม่นะครับผมได้ 100% นะ